เอยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอต ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีข้อมูลหลุดเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะฮะที่มีชื่อกิจกรรมว่า Fight Night นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับค่อนข้างที่จะบอกว่าเป็น Big Event หรือว่ากิจกรรมใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในกิจกรรมนี้นะครับผมมีทั้งเกมโหมดใหม่นะครับ Town Takeover ของตัวละครอย่าง Pathfinder นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือ Exclusive Skin ประจำอีเวนต์นี้ก็มีด้วยนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ อย่างแรกนะฮะ เราต้องมาดูคลิปหลุดเกี่ยวกับกิจกรรม Fight Night กันก่อนเลยนะครับผม คลิปนี้นะครับหลุดมาจาก Apex Legends ของ Japan หรือว่าของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยเหมือนกับว่าปล่อยคลิปออกมาก่อนกำหนดการนะครับผม แล้วก็มีคนแคปไว้นะครับผม แล้วก็แชร์กันต่อๆมาใน Twitter นะครับผม ก็ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันก่อนเลยนะฮะ
Ready and excited.
Looks like a care package is coming in.
I've seen target dummies smarter than you.
Can anyone summon the courage to face this contender?
Not everyone makes it 12 rounds.
ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับคลิปหลุดของกิจกรรมใหม่นะครับ ที่คาดว่าน่าจะมาตอนเดือนมกราปีหน้านะครับผมก็ไม่นานเกินรอนะฮะ ซึ่งสำหรับชื่อของกิจกรรมนี้นะครับ มีชื่อว่า Fight Night นะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตัวละคร Pathfinder อย่างโดยตรงนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวก็จะมีคลิป Story from the Outland นะครับ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ Pathfinder โดยตรงนะครับว่าเฮ้ยเขาได้ Heirloom หรือว่าเรื่องราวความเป็นมาของตัวละครเนี้ยมันเป็นมายังไงนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับผม ทาง Apex Legends เนี่ยก็น่าจะลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Pathfinder อย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าด้วยกิจกรรม Fight Night อันนี้นะครับผมมันเป็นกิจกรรมที่มีเนื้อเรื่องของ Pathfinder อยู่ในตัวกิจกรรมนะครับผมใน map Olympus นะครับเมื่อกิจกรรมนี้มาถึงนะครับผมก็จะมีสถานที่ก็คือ Town Takeover ของ Pathfinder เพิ่มเข้ามาใน map Olympus นั่นเองนะฮะ ก็จากในคลิปวิดีโอที่เราดูไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ เราก็เห็นได้ว่า Town Takeover ของ Pathfinder เนี่ยเป็นเหมือนกับสังเวียนชกมวยนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับมันนะครับว่าเฮ้ยคือไอสถานที่เนี้ยมันมีเอาไว้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าผมก็คาดเดาไว้ว่าสถานที่เนี้ยเนี่ยเมื่อเราเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ เราเนี่ยไม่น่าจะสามารถใช้อาวุธได้นะครับผม ถ้าดูจากในคลิปเนี่ยก็เห็นว่าคนที่อยู่ข้างในสังเวียนเนี่ยจะสามารถต่อยกันได้อย่างเดียวนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะครับว่ามันเป็นลานประลองนะครับผม เมื่อใครเข้าไปแล้วเนี่ยก็น่าจะสามารถต่อยได้อย่างเดียวนะครับ ไม่น่าจะสามารถใช้อาวุธยิงกันได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ต้องมารอติดตามตอนที่กิจกรรมนี้มานะครับว่าไอสถานที่ที่เป็นสังเวียนของ Pathfinder Town Takeover อันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในแบบ Olympus เนี่ยมันจะมีความน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจต่อมาเกี่ยวกับกิจกรรม Fight Night อันนี้นะครับผมจากในคลิปที่เราได้ดูไปเมื่อตะกี้นี้นะครับก็เห็นได้ว่ามันเหมือนจะมี game mode ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งในคลิปเนี่ยก็เห็นว่ามี AirDrop นะครับผมตกลงมานะครับแล้วคริปโตเนี่ยก็เปิดไปนะครับแล้วก็หยิบปืน Longbow ที่อยู่ใน AirDrop ออกมานะครับซึ่งใน AirDrop เนี่ยปกติมันไม่ drop ปืนปกติพวกนี้นะครับผมซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยคาดการไว้ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นเหมือนกับ game mode ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่า game mode อันนี้นะครับมันคือ game mode อะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับกิจกรรม Fight Night อันต่อมานะครับผมซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยขาดไม่ได้จริงๆนะครับนั่นก็คือ skin ประจำอีเวนต์อันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็น Exclusive Skin นะครับซึ่งเอามาขายเฉพาะกิจกรรมนี้นะครับผมซึ่งจากที่เราได้ดูคลิปไปนะครับก็จะเห็น skin ประจำอีเวนต์คร่าวๆภายในคลิปของตัวละครแต่ละตัวนะครับผมโดย 2 ตัวแรกที่เห็นจากในคลิปนะครับนั่นก็คือ skin ของ Lifeline แล้วก็ Bangalore นะครับผมซึ่งมาในธีมของแบบว่ายังไงอะ ผมไม่รู้จะคิดว่ามันคือธีมอะไรกันแน่นะครับผมถ้าใครรู้ว่ามันคือธีมอะไรเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะแล้วก็ skin ของอีก 2 ตัวละครต่อมานะครับนั่นก็คือ Bloodhound แล้วก็ Revenant นั่นเองนะครับผมคือต้องบอกว่าแม่งโคตรเท่เลยนะครับผม Bloodhound skin อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับคือมันแบบคือมันดูเท่มากนะสำหรับผมอะแล้วก็ 2 ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ skin ของ Caustic แล้วก็วัตสันนั่นเองนะครับผมวัตสันนี่ก็ใส่หมวกเบเล่มาเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเท่มากเลยจริงๆแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครหลักประจำอีเวนต์ Fight Night นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือ skin ของ Pathfinder นั่นเองนะครับผมมาในรูปแบบของนักสืบนั่นเองนะครับผมซึ่งมันเหมือนกับตัวละครในหนังเรื่องโคนันที่มันเป็นผู้หมวดอะไรสักอย่างผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็น skin ที่แบบว่าเฮ้ยมันดูเท่มากเลยนะครับสำหรับ Pathfinder ในลุคของนักสืบอันนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับปกติเนี่ยอีเวนท์ที่มันมี skin exclusive แบบนี้มาขายนะครับมันจะมี heirloom ของตัวละคร 1 ตัวมาขายด้วยนะครับผมแต่ว่าภายในคลิปที่เราเพิ่งดูไปเนี่ยมันไม่มีการโชว์ถึง heirloom ของตัวละครตัวใหม่เลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในอีเวนต์อันนี้นะครับผมจะมี heirloom ของตัวละครตัวใหม่เพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอีเวนท์ที่มันมี skin exclusive แบบนี้มาขายเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมี heirloom ของตัวละคร 1 ตัวเพิ่มเข้ามานะครับผมอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะฮะก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเมื่อกิจกรรมมานะครับว่ามันจะมี heirloom ของตัวละครตัวใหม่เพิ่มเข้ามาในอีเวนต์นี้หรือเปล่านะฮะแต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเลยนะก็คือว่าเตรียมเสียตังค์กันอีกได้เลยนะครับผมคือ skin แต่ละ skin เนี่ยมันเท่มากเลยจริงๆนะฮะโดยเฉพาะ skin ของ Pathfinder นะครับใครเป็น main เนี่ยไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับ skin นักสืบ Pathfinder อันนี้นะฮะและนี่นะครับผมก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับกิจกรรม Fight Night นะครับซึ่งผมคาดว่ามันน่าจะมาในเดือนมกราปีหน้านะครับผมซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาเสนออันนี้นะครับผมก็ได้มาจากนักขุดไฟล์ shrugtal นะครับผมแล้วก็ดูมาจากในคลิปวิดีโอ ที่คุณผู้ชมได้เพิ่งดูไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่แบบมันมีน้อยมากนะครับผมรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยจะรู้กันนะครับสำหรับข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องรอทางเว็บไซต์ของ Apex Legends เนี่ยเขาปล่อยออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งตามมานะฮะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไงเกี่ยวกับกิจกรรม Fight Night อันนี้กันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเกม Apex Legends แบบนี้สำหรับวันนี้กับผมแลนซิลอตก็เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สุขสันต์วันคริสต์มาส จุ๊บๆ
ジョルノ・ジョバン。